สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ของสาวลาน้อยเบิดสุขุสุคนสบายดีลุงป้าน้าอาบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวลาน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวลาน้อยในมื้อนี้สาวลาน้อยก็พา FC เบิดสุขุสุคนเนาะเดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะสาวลาน้อยก็ ฮู้ข้อมูลมานิดหน่อยทุกคนเลยก็คือเพิ่นหากะมาแต่ไทยเนาะแต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นอายุจักปีเพิ่นสิมีหน้าตาแนวใดเนาะ กะสิพา FC เบิดสุขุสุคนเข้าไปโอบไปร่มเข้าไปสอบถามนำกันทุกคนเลย สาวโสดผู้นี้เพิ่นเป็นสาวโสด บ่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อน หรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวละน้อยในเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวละน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยสบายด
โดยสบา
สบายด
ี
ยดี
ี โดยสบายดีเนาะ
โดยป้าจ้ะ มาเจอผู้จบผู้งามอีกแล้วเนาะสนุกมื้อนี้
โดยแม่น เราก็คือเห็นหน้าเพิ่นครั้งแรกเนาะ
โดยอ่ะก่อนอื่นทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามชื่อเนาะ
โดย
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 มีชื่อว่าแนวใดน้องละ
ชื่อว่า
น้องวาด
โดย
แม่น
วาสนา <laughs> เพิ่มเติมให้
<laughs> นามสกุลบ่
<laughs> โดยอายุจักปีน้องละ
โดย
17ค่ะ
17 ปี
อืม
เด้อ อายุ17 ปี ยังอันนี้อยู่เนาะสนุก
แม่นๆ
กำลังเป็นผู้สาวขึ้นใหม่ส่ำน้อย
กำลังขึ้นใหม่ อือ
<laughs> เตะ
ๆโดย
ก็คือทางน้องนี่อยู่บ้านนี่บ่
บ่ อยู่บ้านนาพาน
บ้านน้องเด้ อ๋อเด้ออยู่ไกลแท้เนาะ
แต่ว่า แต่มาอยู่ในนี่น่ะน้องมาลิ้นบ่
มาหลิ้น
มาเล่นนำหมู่
อืมโดยโดย
เอ อโดย
แต่มื้อเลิกกลับบ้านน่ะ
มื้ออื่น
มาเอิ้นบ่
คือกลับไวแท้ <laughs>
มาหลิ้น
โดยคือน้องมาแต่ไสคือว่ามาดิ้นนำหมู่นี่มาแต่บ้านพุ
มาแต่ไทยแล้วมาเลย
โอ้มาแต่ไทย
อืมแล้วมาแวะอยู่นี่ก่อน
แม่น
โดยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแถวใดน้องล่ะ
อืม
เทเวศร์
หือคือบ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะสนุก
โดยแม่นแล้ว
เอออยู่แถวใดก่อนน้องล่ะ
แถวเทเวศร์
แถวเทเวศ
เออ <laughs> จะเคยได้ยินบ่สนุก
เคย บ่เคยไปก็มีฮอด <laughs> มีก็
เออบ่เคยเนาะ
แม่นมีก็ได้ยิน
เฮ็ดงานหยังน้องล่ะ
ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกง
อืม
เฮ็ดอยู่กับไผอยู่พุ
กับเอื้อย
เฮ็ดกับเอื้อย
โดย
เอื้อยมีครอบครัวแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วยังแต่เจ้า
แม่น
<laughs> โสดแท้บ่นี่
แท้
100%
100%
<laughs> บ่แม่นลอยผู้บ่าวมาตั๋วได้เนาะ
โดย
บ่มี
โดย
ก็คือมื้อนี้ออกมาเปิดใจเนาะ ครั้งแรกบ่นี่
โดย
ครั้งแรก
เป็นจั่งใดความรู้สึกครั้งแรกนี่
เขิน
เขินๆ <laughs> เขินกล้องบ่
เขินกล้อง
เขินๆอายๆเนาะ เออ ว่าซั่นซะ
โดย
อ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะน้องหละ เพราะว่ามื้อแรกเด้
บัดเฮิงไปเราก็ลืมเนาะ
<coughs>
โดย อันนี้เราก็หาก็มาฮอดมื้อแรกค่ะ
โดย
ก็มาเจอซ้ำเนาะ
<laughs>
มามื้อแรกมาเจอกล้อง
โดย โดย
โดยเนี่ยเพิ่นว่าพ้อกันด้วยความบังเอิญเนาะ
โดย
อ่ะ ออกมาเปิดใจก็คืออยากโอ้ลมหนุ่มทางไหนน้องละ
ทางเฟซ
ทางแบบว่าทางเฟซทาง LINE แล้วก็ทางเจ้าเนี่ยอยากลมหนุ่มทางผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวหรือว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศ
บ่าวลาว
บ่าวลาว
โดย
บ่าวไทยได้ลมได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดย
โดย
ก็คือผู้บ่าวลาวผู้บ่าวไทยลมได้
โดย
โดย
แล้วเรื่องอายุเพิ่นเด้น้องล่ะ
18 19
<laughs> ทางเจ้าอยากได้อายุเพิ่นเท่าใดก็
โดย
18 19
18 19
18 19 ปะน้องหล่ะคือเอาน้อยแท้บาทนี่
<laughs>
คือเอาอายุเท่าใดน้องหล่ะเว้าใหม่ดู
25 26
25
25 26
25 26
โดย
30 40 50ลมได้บ่
ได้
ได้เนาะ
แต่น้องเน้นแบบนี้เนาะ25 26
โดย
แต่ 50 น้องก็ลมได้เด้อ <laughs> จักหน่อยเพิ่นทางพี่
ลมได้เนาะ
FC เพิ่นว่าอ้าว
คือทางน้องเปิดใจเนี่ยอยากหาผู้พาหาพาสร้างบ่หรือแนวใด
โดย
อยากได้ผู้พาหาพาสร้าง
โดย
ก็คือเปิดใจออกมานี่คือแบบว่าเจ้าอยากแค่ต้องการคนโอ้คนลมหรือว่าคู่ชีวิต
คู่ชีวิต
คู่ชีวิตเลยเนาะ
โดย
โดย
คันว่าเพิ่นนี่อายุ 30-40ขึ้นไปเนาะ เพิ่นเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน
โดย
เคยมีครอบมีครัวนี่รับได้บ่
ได้
ได้เนาะ
โดย
<laughs> ยังอายอยู่บ่น้องล่ะ <laughs> เฮ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะ ทำตัวปกติน้องล่ะเอ้ยสบายสบาย
โดย ไม่ต้องเขินแล้วก็ไม่ต้องอายเนาะแบบธรรมดาธรรมดาหั้นนะ
แต่ทางเราก็บ่ติน้องเพิ่นเนาะ เพราะว่าครั้งแรกเด้เนาะ
โดย แล้วก็น้องเพิ่นก็มีเคยลึงเขาพร้อมเนาะ หาก็มาครั้งแรกก็เจอซ้ำ <laughs> โดย
<laughs> ก็คือแบบว่า ต้องการคู่ชีวิตเลยเนาะ แล้วแบบทางเจ้านี่มีสเปกอยู่บ่
บ่
มักแบบใด
แบบใดได้เบิด
ได้เบิด
โดย
แบบนิสัยใจคอเพิ่นเดะน้องล่ะ มักแบบใด มักคนนิสัยเป็นแบบใด เออ
แบบนิสัย
เป็นอะไร
ทางเพิ่นนี่นะน้องมักแบบเลอหั้นนะ
อืม มักคนดี
โดย
คนนิสัยดี คนจิตใจดี เป็นผู้ใหญ่ผู้พาหาพาสร้างนี่ มักแบบนี้อยู่บ่
โดย
มักอยู่เนาะ
โดย
แต่ยังบ่กล้าเว้าบ่หรือแนวใด
อืม
<laughs> เออ
ข่าวมันไม่เห็น
ก็คือแบบว่า แบบบ่กล้าเว้าบ่น้องหละ
บ่ <laughs>
อายเนาะ
<laughs>
เออ
อายกล้อง
โดย อายกล้อง
<laughs> ยังอายกล้องอยู่เออแต่
โดยก็มีสติมีว่ากันเนาะทางน้องเพิ่นก็น่ะอายกล้องนั่นแหละโดย
โดย อ่ะ FC เห็นคลิปนี้ก็ อยากให้เขามุกเข้าใจเนาะเพราะว่าครั้งแรกหั้นแหละ
โดยโดย ก็เบิ่งก่อนเนาะ
พอ คล้ายๆเหมือนว่าหัวไปนำน้องอายไปนำน้องแหละลืมคำถามสนุกเลย
โดย <laughs> ถามก็มีเป็นเนาะทางขนกก็มีแต่โฮ
<laughs>
โดยโดย
แบบว่าเพิ่นนี่เนาะน้องละ โอ้ลมกันแล้วเนาะเพิ่นนี่ชวนไปอยู่ไทยนำนี่ไปบ่
บ่
บ่ไป
โดย
โดย
คือว่าแนวใดคือว่าบ่ไป อยากอยู่นำพ่อนำแม่
ยังอยากอยู่นำพ่อนำแม่
ก็คือเอาคนที่แบบว่าพร้อมมาอยู่ลาวได้
โดย
โดย
เออเออเออทางเจ้านี่เป็นลูกคนที่เท่าไรบัดนี้
ลูกหล้า
เอ้าลูกสาวหล้า
เป็นลูกหล่าโดย
ลูกสาวหล้าอีกแล้วสนุกเลย <laughs> เออลูกสาวหล้ามูลมังขอนทุกคนเด้
โดยมาเจอแต่พอลูกทางล่าเนาะโดย โดยโดย
มีพี่มีน้องจักคน
หกคน
หกคน
โดย
เอื้อยอ้ายแม่นบ่
มีแต่เอื้อย
มีแต่เอื้อยอ๋อ
อ้ายไม่มีบ่
อ้ายบ่มี
แสดงว่า เรือนเจ้ามีผู้หญิงเบิดเลย
โดย
เพิ่นสร้างขอบสร้างโขงมันแล้วบ่เอ่ยเจ้า
สร้างหมดแล้ว
เออแสดงว่ายังแต่เจ้าคนเดียว
โดย
โดย
โอ้ เออๆๆโดยคือทางเจ้าก็เป็นลูกสาวหล้าเนาะ
โดย
มีเอื้อยก็เพิ่นสร้างครอบครัวไปเบิดแล้ว
โดย
คันว่าทางน้องนี่มีครอบครัวก็คืออยากไล่เพิ่นมาอยู่นำ
โดย
โดย
มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
โดย
แล้วครอบครัวฐานะของเจ้านี่ ทุกข์ยากรวยหรือว่าปานกลาง
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกินเนาะ
โดย
โดย
เออเออๆแล้วทางเอื้อยขออนุญาตถามเนาะ ทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นนี่มีอายุจักปีน้องล่ะ
<laughs>
บ่รู้
โดย
เออๆๆเพิ่นมีอาชีพอิหยังเป็นของตัวเองอยู่บ่
เฮ็ดแต่นา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอ
โดยโดยเอ็นไอเอ็นมา
อ โดยข้าวน้ำซ้ำปลาพออยู่พอกินบ่
โดย
พออยู่พอกินเนาะไผสะพาเพิ่นเฮ็ดนาแต่ละปีน้องล่ะ
โดย
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเออ
ทางพ่อบ่ไทยเอาหรือว่าจ้างเอานะ
ทางพ่อไทย
อืมอือๆเพิ่นก็คือสิยังหนุ่มเติบบ่เนาะ
โดย
ฮอดบ่50ปีน้องล่ะ
ประมาณ50
ประมาณ50เนาะ ก็คือยังเฮ็ดเวียกแข็งแรงดีทั้งพ่อทั้งแม่
โดย
ทางเจ้านี่นะขึ้นมาแล้วเลยไม่หลงอีบ่ไทยนี่
ทางเบิ่งหลังสงกรานต์
พังเบิ่งหลังสงกรานต์เนาะอันนี้ก็คือตั้งใจขึ้นมาดินสงกรานต์โดยเฉพาะบ่น้องละ
อืม
โดย
เป็นแนวใดคือว่าบ่อยากดินอยู่ไทย
บ่มีงานเฮ็ด แถมเขาปิดเทอม
เออคือทางเจ้าขายข้าวแกงขายให้นักเรียนบ่
แม่น ในศูนย์อาหาร
อื
อยู่ในศูนย์อาหารโลด
ม
แม่น
โดยโดย
โดยทางเพิ่นปิดเทอมก็เลยบ่มีงานเฮ็ด
แม่น
ก็ขึ้นมาเนาะ ก็จนถ้าเพิ่นเปิดเทอมพู้นบ่น้องล่ะ
โดย
เฮ็ดงานอยู่พู้นเพิ่นให้เป็นเดือนหรือว่าให้เป็นวัน
โดย
ทิดหนึ่งออกเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งออกเทื่อหนึ่ง
โดยโดย
กินอยู่นำเพิ่นบ่น้องล่ะ
โดย
กินอยู่นำเพิ่นเนาะ ลงไปหาเงินหาคำก็
โดย
พอได้พอจ่ายอยู่บ่
โดย
เดี๋ยวทางน้องนี่นะทางน้องวาสนานี่มีแบบความฝันเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องล่ะ
<laughs>
<laughs> ยังบ่รู้
ยังบ่ได้ไป
คิดได้ว่าในอนาคตนี่อยากเฮ็ดหยังน้องล่ะ
อยากมีเรือน
อยากมีเรือน
มีรถ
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 โดย
มีเรือนเนาะอยากมีเรือนเนาะ
โดย
แล้วปัจจุบันนี้เรือนชานเป็นจั่งใดน้องล่ะ
โดย
<laughs> เรือนก่อบ่หรือแนวใด
เรือนก่อ
แต่ว่าอยากมีเรือนเป็นของตัวเอง
โดย
โดย
เออๆๆโดยคันว่าทาง FC เพิ่นเนาะสงกรานต์นี้เพิ่นอยากมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นอยากมาดิ้นนี่ได้บ่
ได้อยู่บ่
<laughs> ได้อยู่เนาะ เอออ่ะคลิปนี้ แทบสิบ่ได้ยินเสียงสาวโสดทุกคนเลย <laughs>
โดย
ก็คือ ได้ยินแต่เสียง YouTube เนาะมื้อนี้
เนาะโดย
คือ อายแฮงเนาะน้องล่ะเบิ่งนี่ <laughs>
แม่ โดยโดย
ก็คือแบบว่า เป็นคนขี้เขินขี้อาย
โดยโดย
โดย
ปกตินี่อยู่นำหมู่เว้าเก่งอยู่บ่
เว้าเก่ง
เว้าเก่ง
แต่อันนี้เด้ซะ <laughs> โดยโดย
เว้าบ่เก่ง
หนึ่งมาก็คือ ออกกล้องเนาะสองมาก็คือทางเอื้อยก็บ่รู้จักกันเนาะกับเจ้า
โดย
โดย
ทางเจ้าก็เลยบ่กล้าเว้าเนาะเขินๆอายๆ
เพราะว่าอีกอย่างเราก็มาเห็นหน้ากันครั้งแรกนะซะละหน่อย
สิเว้าหยังออกไปก็คือแบบเกร็งๆบ่น้องล่ะแบบว่าเอ้ยย้านบ่ถูกย้านผิดอิหยังแบบนี้บ่
โดย
โดย
เออ <laughs>
ก็ คือว่าแหล้วเนาะ ก็มีติกันนั่นแหละเราก็หาก็เคยเห็นหน้าแล้วก็
โดยโดย
มาหาน้องเพิ่นโลดนั่นนะ <laughs> เพิ่นก็จะเก่งๆหน่อยหนึ่ง
โดย อื ม แล้วทางน้องนี่แบบมักผู้ชายแบบใดน้องล่ะ ขาวดำ สูงเตี้ย
ได้เบิด
<laughs> ได้เบิด
โดย
คะแนนอย่าเตี้ยกว่า
<laughs> เออคะแนนอย่าเตี้ยกว่า
ก็เลยเออ
<laughs>
<laughs>
โดย
<laughs> ก็คือแบบว่าบ่ให้เตี้ยกว่าน้องเนาะ
โดย
ให้ส่ำกันก็ได้เนาะหรือว่าสูงกว่าก็ดีเนาะ
โดย
เออ
<laughs>
โดย ก็คือแบบว่าอัน
อืม
อยากได้คนที่แบบว่า บ่เตี้ยกว่าเราเนาะ
โดย
เอาผู้ดีปานกลาง และก็หน้าตาหุ่นห้อยอิหยังเพิ่นบ่ได้ติ
บ่ติ
สมมุติว่าเพิ่น50 ปีเด้น้องหละ ลมได้บ่
ได้
ได้เนาะ
สมมุติว่าเพิ่นคนตุ้ยที่มาหลุมน้องนี่ได้บ่
ได้
<laughs>
<laughs> บัดเพิ่นมาหาแล้วอย่าปบได้
ไม่ ไม่บ่ โทรมาถามบ่
ก็คือแบบว่า
อ๋อ
ก็คือแบบ ทางน้องนี่ก็ เว้าง่ายๆก็คือมื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ แล้วก็เคสแรกคลิปแรกเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
เด้อแล้วทางเจ้านี่ได้ดินเฟซดิน LINE บ่น้องล่ะ
ได้ดี
ดินเนาะ
โดย
โดย
ทางเบอร์โทรเด้มีบ่
มี
มีเนาะ ย้านว่ามาแต่ไทยโอ้ยยังบ่ทันมีเบอร์อิหยังซื้อมาเรียบร้อย
โดย
อืมคือแบบว่าทางเจ้าลงไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่โดนบ่น้องล่ะ
5-6 เดือน
5-6 เดือน
หาก็ลงไปนี่บ่
โดย
เคยลงไปไทยอยู่บ่จักเทื่อแล้ว
อืม
เคยลงไปเทื่อแรกซะ
แรกอยู่ได้5 มื้อ
โดยโดย
โดย
อันนี้เทื่อที่สองได้5-6 เดือนบ่
โดย
โดย
<laughs> ก็ถือว่า
คือว่า
หลายกว่าเทื่อแรกอยู่เนาะ
เนาะ
โดย
<laughs> เป็นแนวใดคือว่าอยู่ได้5 มื้อน้องล่ะ
ยังบ่ชิน
ยังบ่ชิน
แล้วดืบไหมบ่
คิดฮอด คิดฮอดทั้งพ่อทั้งแม่
โดย
โดย
แล้วทางเจ้านี่ได้ร่ำได้เรียนฮอดไสน้องล่ะ
ม.5
ม.5 ออกจากเรียนแล้วไปไทยบ่
อืม
โดย
เอ
โดยโดย
อ จุดประสงค์ที่ว่าลงไปไทยเนาะ
โดย
มีแนวอยากได้อยู่บ่
<chuckles>
อย่างเช่น เงินจุดประสงค์ลงไปคืออยากได้เงินได้คำ <laughs> เออก็คือแหละเนาะน้องล่ะก็แม่นเนาะคนเราทุกมื้อนี้ก็อยู่ด้วยเงินด้วยทองเนาะ
โดย โดย โดยโดย
โดย
ไปไสคันบ่มีเงินนี่บ่ได้เด้เนาะ
โดย
โดย
การเดินทางเราต้องซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ารถค่าราง
โดย
ก็คืออยากได้เงิน มาให้พ่อให้แม่
เออเพิ่นใช้เนาะโดย
สร้างบ้านสร้างเรือนคลิปนี้ก็ สิจั่งใด ก็สิหัวตั้งแต่ต้นคลิปเนาะจนถึงท้ายคลิปพู้นแหละ
โดย โด
แล้วก็อาจสิได้ยินแต่เสียง
ย
YouTube อาจสิบ่ได้ยินเสียงทางน้องวาสนาเนาะ
มีแต่เพิ่นยิ้มเอาเนาะ
เอาไว้ คลิปหน้าเนาะเพื่อว่าเพิ่นน่ะสิเว้าเก่งขึ้นกว่าเก่าไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับ
โดย โดย
โดย
คลิปนี้ทางเอื้อยกับทีมงานก็สิขอตัวโจะไว้ก่อนเนาะน้องละ
โดยก็จะขอตัว
ไว้พ้อกันในคลิปหน้านี่เว้าเก่งขึ้นกว่าเก่าเด้อ
โดย
<laughs> โดยสบายด
สบายดีเด้
ี <laughs>
อ